ครับ FC อยากจะโชว์ผลงานให้ FC ดูไงว่าเขาก็มีผลงานอยู่นะแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ยังนะครับ มาผ่านมาประมาณ2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย2 เดือน3 เดือนแล้วเนี่ย2 เดือนกว่าแล้วมั้ง ที่เล่นงานเขาเนี่ย แต่ทุกวันนี้ก็ยังเงียบกริบอยู่นะครับ FC เงียบนะแต่ ก็พูดได้อย่างเดียวคือขู่ไปก่อนนะอาศัยขู่กันไปก่อน พยายามจะโชว์นู่นโชว์นี่นะครับ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะ พูดง่ายๆว่า มันยังขาด อะไรอ่ะ ขาดพยานนะครับ ได้ข่าวว่าต้องไปเอาพยานจากฝรั่งเศสมานะ FC นะ คนนั้นนะ เพราะว่าเขาเป็นคนร้องครั้งแรกนะ เขาเป็นคนร้องครั้งแรกเขาต้องไปเอา อยู่ต่างประเทศมา ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่านะ <laughs> นะ เอามาเป็นพยานไง แต่ไม่ใช่ว่าจะอยู่ข้างนู้นแล้วจะทำอะไรได้คล่องๆไม่ได้นะคุณต้องเดินทางมานะ เพราะว่าที่นี่เขาก็เตรียมรถรอไว้อยู่แล้วนะเตรียมต้อนรับเขาอาจจะเอารถไปรอรับอยู่ที่สนามบินเลย ก็ขอให้มาเป็นพยานเถอะนะครับในสวนยางน้อยนะ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วนะ คุณ หมวดบัวทองนะครับสวัสดีครับคุณสิริกุลด้วยนะครับคุณหัวเว่ยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยเนาะ สวัสดีค่ะทานข้าวยังเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มาม่านะครับเนาะ ทานมาม่าไป มันไม่มาเหรอ ก็ไม่รู้สิ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นคนร้องครั้งแรกไง เขาเป็นคนร้องแรกคนร้องไม่มามันก็ดูไม่ได้นะ มันก็ไม่ใช่นะ นะ หนูก็ทานมาม่าเหรอโอ้ นี่มาทานมาม่าเพราะว่าข้าว พอดีเอาให้แมวหมดเลยไงเราไม่ได้กินข้าวก็ไม่เป็นไรให้แมวกินไป พอมันเหลือไง คุณนิ ก่อนนะครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วย ก็นี่แหละ FC นะ มาก็โดนจับสิล่ะเอ้าแต่ว่าเขาเป็นพยานนะ <laughs> คุณบัวทองเขาเป็นพยานนะ ไม่ได้แล้วเขาเป็นคนร้องครั้งแรกด้วยเขาต้องมา คุณจะไปร้องสมมติว่าคุณไปร้องอยู่ขั้วโลกเหนืออย่างเงี้ย คุณไปร้องคนนู้นคนนี้ประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ยมันใช่ที่ไหนล่ะมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นคุณต้องมาด้วยตัวเองคุณต้องมาเป็นพยานให้เขาด้วย ถ้าคุณอยากจะให้ดำเนินการเรื่องราวไปเนี่ยคุณต้องมานะ นะเพราะยังไงก็ไม่มามันก็จะไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆ นี่แหละเพราะยังไงก็เขาก็คาดหวังอยู่ว่าอยากจะมานะครับ แต่ก็เขาพูดอยู่เขาก็อยากมาอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะ อยากมาอยู่ แต่ใจพวกนี้ใจปลาซิวอ่ะพูดได้ง่ายนะใจแบบจิ๋มมดอ่ะนะ เก่งแต่ปากอ่ะนะ ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนนะ FC พูดกันแค่นั้นดีกว่า พวกนี้จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เอาง่ายๆอ่ะ ถ้าใจเนี่ยโถไอ้คนเราใจมันไม่เป็นแบบนี้หรอก FC นะแหมนะ <laughs> ห้าวจังเลยครับอยู่ในแต่ในรูนะห้าวเหลือเกินนะครับ แต่ออกข้างนอกไม่ออกกับภาคสนามอ่ะ นะ คุณลุงอรุณนะครับสวัสดีครับผมคุณป้ากุหลาบด้วยนะคุณนิตยานะครับสวัสดีครับผม นี่แหละนะครับ FC นะครับให้มัน ตะโกนร้องไปเถอะอยู่ในถ้ำอ่ะนะไม่มีประโยชน์หรอก คุณสมพิษนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผม นี่แหละก็ ถ้าไม่มาก็ดำเนินการไม่ได้อ่ะบอกตรงอ่ะ คุณเป็นคนร้องเขาอ่ะนะ คุณเป็นคนร้องเขาถ้าเกิด คุณไม่มาเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ไงถูกไหม คุณจะไปตั้งล้อตรงนู้นร้องนี่ใครก็พูดได้ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ บอกพิกัดให้นู่นนี่นั่นน่ะพวกนี้ไปจับยาบ้าตรงนี้หน่อยนะแต่ฉัน นี่นะคอเซ็นเตอร์เนี่ย มันอยู่กัมพูชาเนี่ยอยู่ตึกนี้เลยเนี่ยมันไปทลายเลยเนี่ย <laughs> คิดว่าเขาจะเอาไหม บอกพิกัดให้ด้วยนะคิดว่าจะทลายไหมไม่มีหรอกโถเอ้ยนะครับใครก็พูดได้มันต้องไปนำทัพไปด้วยตัวเอง นำกองกำลังไปด้วยตัวเองไปทลายไปจับอย่างนั้นน่ะ ไปชี้เป้า อย่างงู้นอย่างนี้ ต้องลงพื้นที่ด้วยตัวเอง มันถึงจะประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่ว่าสั่งการอย่างนู้นนะ อยู่เทือกเขาหิมาลัยนู่นนะโอ้นะ มันใช่ที่ไหนล่ะ นี่นะ FC นะครับ พวกนี้ก็ได้แต่พูดไปแค่นั้นแหละ เอาเข้าจริงๆมันจะมาหรือเปล่านะครับ ทุกคนเขาก็รอกันอยู่ใน FC เนี่ยแอดรู้เลยว่า FC ทุกคนเขาก็รอกันอยู่ อยากจะให้เห็นมาแล้วเกินเขาว่างั้น เพราะว่าตอนนี้ก็ เข้าพรรษาแล้วเนาะ เขาจะจองกฐินให้เขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> จองกฐินตอนออกพรรษาให้ ขอให้มา คุณพีพีนะครับสวัสดีครับผมครับคุณวรรณภาด้วยนะครับ ทักทายกันนะครับ FC เนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม นี่แหละ ก็ ให้เห็นแหละตอนนี้นะครับ เหรอมันอยากจะให้อันเขาเดือดเฉยๆเหรอ คือมันก็ยุยงเข้าไปเท่านั้นแหละแอดว่านะเอาจริงนะ ไปปั่นคนนู้นมั่งปั่นคนนี้มั่งนะ ไปแยงคนนั้นคนนี้บ้างเนี่ยทำให้เขาแบบนะทำให้เขาด่านะมันไม่มีอะไรหรอกนะ <laughs> แล้วมันก็ไม่เคยได้โกรธเขาด้วยนะเขาด่ามันนะมันก็เฉยๆมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ วันไหนนี่ถ้าเขาไม่ด่ามันก็นอนไม่ได้อยู่แหละ ขาดอะไรไปอย่างเหมือนกินข้าวไม่ได้กินน้ำอ่ะ มันขาดอะไรไปได้กินข้าวก็อิ่มแล้วมัน ขาดอะไรไปอย่างไม่ได้กินน้ำเหมือนนี่แหละ วันๆไม่ไปแหย่เขาด่ามันก็ทนไม่ไหวนะครับเขาก็ด่าเอา แล้วก็สบายใจแล้วด่าแล้ว สาปแช่งไปด้วยแล้วก็สบายใจนะ มันก็จบเนี่ย คุณมะลินะครับคุณ ป้าจุ้ยนะครับสวัสดีครับผม ลุงรวยนะครับสวัสดีครับผม ก็เขาจะเป็นแบบนี้แต่ช่วงนี้นะแอดบอกได้เลยนะครับช่วงนี้มันก็มีการปั่นนะครับแล้วก็ มีการ เบี่ยงเบนประเด็น เบี่ยงเบนประเด็นนะครับ พยายามจะ วาดตรงนู้นขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้อะไร เพื่อให้ไม่ได้สนใจเรื่องของเขาไง พยายามจะเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้มันเป็นกระแสให้มันเป็นประเด็นน่ะ แล้วก็จะเกิดการ เล่นงานกัน ยุให้คนนี้ทะเลาะกันยุให้คนนั้นทะเลาะกันเนี่ย ถึงมันจะไม่ทำหน้าบ้านมันก็ไปทำหลังบ้าน ใช่มันไม่ทำหน้าบ้านก็ไปทำหลังบ้าน ทำให้ มีปัญหานะครับหรือว่างๆมันก็เข้าไปเม้น เข้าไปเม้นเข้าไป ปั่นนะครับ ทำให้เขาเนี่ยมีปัญหานะครับ บางทีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันก็เข้าไปก่อกวน มันก็จะเป็นแบบนั้น ทำให้ เขาเกิดประเด็นเนี่ยเกิดปัญหานะ แล้วก็เกิดการด่ากันเกิดขึ้นนะครับ จะทำให้คนอื่นหรือฝ่ายตรงข้ามน่ะเข้าใจผิดอ่ะพูดง่ายๆมันทำยังไงก็ได้ให้เข้าใจผิดอ่ะ มันก็เคยพูดหลายครั้งแล้วว่ามันก็ปั่น ปั่นให้มีเรื่องมีปัญหากัน แต่ถ้าไปเชื่อมันก็ตายแล้วคนนี้ จริง คือคนแบบนี้นะบอกตรงว่าถ้าอยู่ในประเทศมันอยู่ไม่ได้ มันเป็นคนแบบนี้อยู่ไม่ได้มันโดนไปแล้ว เอาจริง มันไม่ได้รับรองมันเงียบไปแล้วเอาพูดง่ายๆเงียบ โดนไปก็เงียบอ่ะโดนทีนึงก็เงียบอ่ะเอาพูดง่ายๆแต่นี่มันยังไม่เคยไง เขาเรียกว่า virgin <laughs> นะมันจะไม่เคย ถ้ามันเคยสักครั้งเหมือนไอ้เจ๊เต่างอยเห็นไหม เดี๋ยวนี้เขาก็ลงไปเยอะแล้วนี่นะตั้งแต่ครั้งนั้นน่ะ ครั้งนี้มันก็เห็นไหมคนละอย่างเลยไหม ภาพเพิ่มนี่สงบไปเยอะเห็นไหม คือเรียกว่าเป็นกุลสตรีขึ้นมาเลยล่ะเอาพูดง่ายๆไม่ห้าวเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ไม่ต้องพูดถึงละ ห้าวไปสุดขีดอ่ะสุดโต่งอ่ะ กะว่าเดินนี่เต็มปากเดินเต็มซอยอ่ะเดินนี่เต็มซอยไปเลยครับไปหมดอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ นะ เห็นไหมล่ะเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า FC <laughs> โดนไปทีนึงก็โอ้โหหายใจโรยรินกันทีเดียวแหละ คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วทีเดียวแหละโอ้โหนะ สุดท้ายทำอะไรเขาไม่ได้เลยเห็นไหมล่ะ โดนไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ก็หาตัวการไม่ได้ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปทำ เป็นไง เห็นไหมแล้วคิดดูเลยคนที่อยู่ในความมืด FC เขาจะมา ถ้าโวยวายเขาจะออกมาเล่นงานอีกเมื่อไหร่ก็ได้เห็นไหมล่ะมันจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันอยู่ ข้างนอกเนี่ย มันไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่าอยู่ที่ไกลไงมันอยู่ไกลๆมันก็ไม่สนใจถ้าเกิดมันมาอยู่ที่นี่อ่ะ มันพูดง่ายๆว่าระวังยากอ่ะ จะไม่คนจ้องกับคนระวังมันจะไม่เหมือนกัน มึงระวังไปมึงก็ต้องมีวันพลาดอ่ะนะไอ้คนจ้องมันจ้อง อย่ากระพริบตากันแล้วกัน มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คนที่เขานักเลงเนี่ยเขาไม่ได้พูดเยอะแบบนี้นะโอ้อันนี้พูดน้ำไหลไฟดับ FC พูดนี่โอ้โหนะบางครั้งลิงยังยื่นกล้วยให้เนี่ยพูดขนาดนั้น คิดดูกันแล้วกันนะ แต่ว่าคนจริงเขาไม่ค่อยพูดหรอกพูดน้อย ไม่ค่อยพูดนะ นั่นไหมพอเขา หมั่นไส้แล้วเขาก็ไปสะกิดเลยนะครับทีเดียวรู้เรื่องนะครับแค่นั้นเอง จบแล้วนะครับ พวกนั้นมันต้องเจออย่างนั้นนะเจออย่างนั้นแล้วก็จะจบ จบ นี่แหละถ้ามาแต่พูดกันเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ FC นะครับมาแต่พูดกันเฉยๆเนี่ยนะครับ ใช่ นะครับปาจิบก็อย่างนั้นแหละนะครับเขาไม่พูดเลย แอดเห็นนะ ที่อยู่อ่ะไม่เห็นเขาพูดสักทีอ่ะ <laughs> ไอ้พวกนี้ไปอยู่แถวเพชรบุรีไม่ได้เลยพวกนี้นะบอกตรงนะ ใช่ครับผมนะครับ คุณโชติกา ก็โดนไปแล้วไง <laughs> โดนไปแล้วนะนั่นไง นั่นก็คือมันเป็นตัวอย่างให้เห็นไงว่า คุณก็อย่าเก่งไปนะครับพูดแต่ปากนะครับ หรือว่าดังแต่ท่อนะ พวกนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นดังแต่ท่อไง ดังเหลือเกินโอ้โหบิดกันโอ้โหดังสนั่นหวั่นไหวเนี่ยแต่วิ่ง วิ่งจักรยานยังแซงอ่ะ <laughs> วิ่งไปในจักรยานแซงโอ้โหแต่ดังโอ้โหเหมือน เอาพูดเนี่ย เหมือนวันอ่ะเหมือน F1 อ่ะโอ้โหไปเร็วมากเลยว่างั้นโอ้แต่ที่ไหนได้นะมีแต่เสียง มีแต่เสียงไม่มีอะไรหรอก มันจะเป็นอย่างนั้นไง พอเจอเข้าจริงๆเป็นไงล่ะเงียบเกรฟนะปัจจุบันนี้เป็นไง <laughs> นะ ก็บอกแล้วไงคนจ้องกับคนระวังมันต่างกันใช่ไหมต่างกันจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปอะไรไงแล้วก็ FC เขาก็ถอยแล้วด้วย เขาบอกว่าอย่าไปทำแกเถอะนะก็ว่าอย่างนั้น ปล่อยให้แกอยู่ของแกไป ถ้าไม่มาพูดอะไรไม่ไปเล่นงานคนนู้นคนนี้เขาไม่ได้มีปัญหาหรอกนะอันนี้เขาไม่มีสำนักไง เขาไม่มีอะไรก็คือเขาฟาดไปได้ทั่วหมดแหละนะครับ ใช่ครับผม ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ <coughs> ทักทายถึงเวลา ขย่ำ เข้าหมา มาอีกแล้วใช่ไหม ฟังอย่างเดียวนะครับคุณ นงแขนะครับนะใช่ครับผม พวกนี้ก็ต้องเจออย่างนั้นนะคุณน้อยนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ก็พวกนี้ก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย เขาก็จะเป็นอย่างเนี้ยที่ ดังแต่ท่อเนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ยมีดังแต่ท่อเห็นไหมนะห้าวเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวโดนไม่ต้องกลัวนะ FC นะบอกตรงนะครับเดี๋ยวก็โดน นะ อย่าลืมว่าคนเราเนี่ยมันมีขีดจำกัดนะความอดทนนะ FC อย่าไปไล่เขาให้จนกระดานหรืออย่าไปไล่เขาจนตรอกอย่าไปไอ้ขีดให้เขาไม่มีทางออกอ่ะพูดง่ายๆถ้าเขาไม่มีทางออกเขาก็ไม่มีคือไม่รู้เขาจะไปไหนไง ใช่ไหม หนีก็มีแต่แพ้ แต่ถ้าสู้ก็มีประตูชนะอยู่แล้วถูกไหม ถ้าสู้ก็มีรูชนะ แต่คุณไม่สู้เนี่ยคุณก็แพ้อย่างเดียวพูดง่ายๆถ้าถอยอย่างเดียว ถ้าไปยอมตามมันก็ถอย ให้มันลุกไล่อย่างเดียวอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ย